สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอวิชาภาษาไทยนะคะ ในคลิปนี้เราก็จะมาต่อกับเนื้อหา เรื่องกลัวทำไมค่ะในบทที่ 4 จากหนังสือเรียนภาษาพาทีนั่นเอง และในคลิปนี้จะเป็นการบอกความหมายของคำศัพท์นะคะ ซึ่งมีรายละเอียดอย่างไรไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับการบอกความหมายของคำศัพท์ในบทที่ 4 เรื่องกลัวทำไมนะคะครูจอยก็ได้นำคำศัพท์ที่นักเรียนอาจจะยังไม่รู้จักความหมายนะคะ มา อธิบายความหมายให้นักเรียนทราบนะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ คำแรกค่ะคำว่าฟืนคำนี้จะเป็นคำนามนะคะ ซึ่งมีความหมายว่าท่อนไม้ที่ใช้เป็นเชื้อเพลิง แต่ถ้าเป็นคำลักษณะนามจะหมายถึง อันท่อนหรือชิ้นค่ะ ต่อไปคำว่าเต็นท์ค่ะ คำนี้ก็เป็นคำนามเช่นกันนะคะ มีความหมายว่า ที่พักชั่วคราวย้ายไปมาได้สะดวกทำด้วยผ้าใบ ขึงกับเสาหรือหลักมีรูปทรงต่างๆ คำว่าสุมไฟ ในความหมายนะคะคำนี้เป็นคำกริยาค่ะ เป็นการเอาฟืนหรือแกลบ เป็นต้นทับลงบนกองไฟเพื่อให้ไฟติดกรุ่นอยู่เสมอ คำว่าไฟฉายคำนี้เป็นคำนามนะคะ ซึ่งในความหมายก็คือ เครื่องทำความสว่าง ประกอบด้วยอุปกรณ์สำคัญก็คือ จานฉายรูปโค้งสำหรับสะท้อนแสงและหลอดไฟฟ้า ซึ่งบรรจุอยู่ในเรือนกรอบ กับสิ่งให้พลังงานที่ก่อให้เกิดแสงสว่างมีหลายชนิด ชนิดที่ถือติดตัวไปมาได้ มักทำเป็นรูปทรงกระบอก คำว่าตะเกียงนะคะคำนี้เป็นคำนามค่ะ ในความหมายก็คือ เครื่องใช้สำหรับตามไฟ มีรูปต่างๆ บางชนิดมีหลอดบังลม ซึ่งตะเกียงสำหรับคนสมัยก่อนนะคะ ที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ เขาก็จะใช้ตะเกียงเป็นอุปกรณ์ในการให้แสงสว่างหรือนำทางนะคะ หินงอกคำนี้เป็นคำนามนะคะ ก็หมายถึงคราบหินปูนที่ทับถมงอกจากพื้นถ้ำขึ้นไปหาเพดานถ้ำ หินย้อยคำนี้ก็เป็นคำนามนะคะ หมายถึงคราบหินปูนที่ทับถมย้อยลงมาจากเพดานถ้ำ อมยิ้มเป็นคำวิเศษนะคะ ในความหมายก็คือยิ้มน้อยๆ โดยไม่เผยอริมฝีปาก คำว่าแม่มดเป็นคำนาม หมายถึง หญิงหมอผี หญิงที่ใช้อำนาจเวทมนต์บังคับภูตผี ให้ช่วยทำอะไรบางอย่างที่ผิดปกติธรรมดาได้ หรือหญิงที่ทรงเจ้าเข้าผีค่ะ ต่อมาค่ะคำว่า ล้อมวง คำนี้เป็นคำกริยาค่ะ หมายถึง โอบเป็นวงโดยรอบ ตีวงเข้าไปโดยรอบ พนมมือเป็นคำกริยาค่ะ หมายถึง กระพุ่มมือ ประนมมือ ไหว้โดยกระพุ่มฝ่ามือทั้งสอง ทำมือให้มีรูปเหมือนดอกบัวตูม คำว่าเพชรเป็นคำนาม หมายถึงชื่อแก้วที่แข็งที่สุด และมีน้ำแวววาวมากกว่าพลอยอื่นๆ ใช้ทำเครื่องประดับ หรือใช้ประโยชน์ในทางอุตสาหกรรม คำว่าสาปเป็นคำกริยานะคะ หมายถึงกล่าวคำให้ร้าย ให้เป็นไปต่างๆ คำให้ร้าย คำแช่ง ให้เป็นไปต่างๆ คำสบถ อธิษฐาน หรืออ่านว่าอธิสถาน เราจะอ่านได้สองแบบนะคะ แต่เราจะนิยมอ่านอธิษฐาน คำนี้เป็นคำกริยาค่ะ หมายถึง ตั้งใจ ปรารถนา ตั้งใจมุ่งผลอย่างใดอย่างหนึ่ง ตั้งจิตปรารถนา ตั้งจิตขอร้องต่อสิ่งที่ตนถือว่าศักดิ์สิทธิ์ เพื่อผลอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ค่ะ จะเป็นเรื่องการบอกความหมายของคำศัพท์นั่นเอง ซึ่งครูจอยก็ได้นำคำศัพท์ในเนื้อหาเรื่องกลัวทำไมนะคะ มาอธิบายความหมายให้นักเรียนฟังในบางคำที่นักเรียนยังไม่รู้นั่นเอง เพราะฉะนั้นครูจอยหวังว่านักเรียนคงจะกลับไปทบทวน ฝึกอ่านคำศัพท์ และศึกษาความหมายให้เข้าใจนะคะสำหรับคลิปนี้ครูจอยก็ขอฝากไว้แค่นี้ค่ะ คลิปหน้าเรามาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ